กับสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่ในสองน้องสุขสาวลาวใต้แม่ยินแม่ปุง
สวัสดีพี่น้อง
สบายพี่น้องมื้อนี้สาวสุขสิไปพ่นเขาพี่น้องป้าโธ่สาวสุขเฮ็ดหน้าเดียวแล้วเนาะ <laughs> ไปพ่นเขาน้อยหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวไว้ เขาสิขี่รถไถไปนะท่านผู้ชม สาวพลกับไปพี่น้อง จักสาวพลให้อยู่ส่วนได้ของลูก มาขายยังสม น้ำมาเอียงค่ะ เออไปหาเองบ่ไปพ่นเขา
โอ้ หมู่ได้เกี่ยวเขาจะได้คนนะเฮ้ย
โอ้ยเขาสิหาให้ <laughs> มาซุกก่อนนั่นเด้ เขามาขายหน่อไม้ทุกคน มื้อนี้เราส่งไปพ่นเขาก็มียายปรุงพยาราชแล้วก็สาวพลเนาะ สาวพล <laughs> เป็นยังสาวพลตัวเห็นนั่น จักอยู่ไสล่ะสาวพลล่ะกันนะ จะเห็นคนหรือบ่เนาะ
ออกมาออกมา
ติดรถแล้ว เฮาพยาราชพร้อมสตาร์ทรถแล้วพ่อพี่น้องหนึ่งสองสาม <laughs> ขี่รถเก่ง <laughs> แล้วบอกให้ออก โอ้ยเกาะข่อยนะเกาะข่อยนะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีค่ะวะ
มือเดียวน้องพอ
อะไรซบมือฮะ ไปค่ะพี่น้องกองทัพสิไปพ่นเขาฮะเนาะมื้อนี้มีแต่ครอบครัวพ่อพี่น้อง คน สี่คน น้องมาสี่คน ขึ้นยุ่นแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ โอ้ ขึ้นยุ่น ไปทุกคนก็สับเฮาก็ไปพอกันอยู่หน้าเลยเนาะ เขาเฮาสิหลายๆสำนักมาเบิ่งนำกันเนาะทุกคน ไปเลย
โอ้คนเบิ้งเอาตัวไหน
ตัวใด
ของนะแก้มของ
หันบ่ เอาถือเนี่ยไปสิไปโพสต์มา
อืมเดี๋ยวไป
ถือให้เห็นข่อยด้วยถือให้เห็นข่อยกูก็จะไปโพสต์ง่วย ตัวใดมันของตัวหุ่นครับ หัวอีสานข้องท่านผู้ชม ย่านมันตายลงหนอง เป็นจังไดนางสาวกะแดเจ้าคือมาเฮ็ดแนวนี้ ของยากเนาะ แดดแจ้แดดแจ่มพี่น้อง
ฝนที่สิมาพู้นสิว่าแดดแจ้แดดแจ่ม
เอออย่าพาโต๊ะขอโทษเขาเนี่ยจะโต๊ะ อากาศดีพี่น้อง
อือโอ้
เอ้า
ตื่นนะ
ตื่นนะเลย
สวัสดีสวัสดี
ชนไปพญานาคมาเลขจะออกไก่ น้ำข้องเขาก็เปิดมาพี่น้อง เขามันบ่หลายทุกคน ก็เลยพ่นแต่ครอบครัวเราเองเนาะ จักสิได้จักสอบ รถพ่นทันได้มาซ้ำ สิคนไปพุ่นบ่ เออหั่นดิ คนข้ามไปภาคนั้นอีก เขาบ่หลายแต่เฮ็ดให้มันยากอีหลีเนาะ <laughs> ห้ามมันตั้งกล้อง คนละแม่วะ คนละแม่ โอ้ บรรยากาศฝนกำลังสิตกทุกคนแดดมันก็แจ่มอยู่ดอกตอนนี้ หั้นเด้ทุกคนข้าวสีไร่เนาะแม่ยายปรุงเกี่ยวข้าวสีไร่ มันสุกก่อนหมู่ซุมนั้นก็กำลังทยอยสุกมานำหลัง ป้าพี่น้องส่ำสิเกี่ยวข้าวปีนี้สาวสุข ผู้ใดทันได้เกี่ยวมาเกี่ยวซอยสาวสุขแหน่เด้อทุกคน <laughs> มาขนข้าวซอยสาวฝนนี่ สาวฝนบ่มีคนซอยปี <laughs> มาพี่ติล่ะ
อืม
พ่อ ได้พ้นมาอันนี้ โอ้โหได้สุดบ่นี่
<laughs> ไลฟ์สด
โอ้ย
ไลฟ์สดไลฟ์สดเฒ่า
เขาลายเด้อเขาลายเด้อเขานั่งปรุง
อืม แต่ชีว่าสิไปมื้อหน้าเกลือเป็ดแล้ว
เขาในหน้านี่ก็ได้เขาซ้ำดอกเลยสามสิบปลาย
อืม
เบิดระบบหาครูค่ะพ้นใส่หมวกค่ะเอามาเนี่ยค่ะ
เฮ็ดดู พ้นมาบ่นี่
เนี่ยเราทุกคนนะคุณ
เดี๋ยว
เออเบิดมานั่งนี่เบิดมา
ค่ะนี่เดี๋ยวเนาะ ต้องไปหากับสิญญาติเขารถพ่นท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เออ
ไม่จะซื้อจะซื้อกล่องก่อนได้คนซื้อกระสอบ
โอ้
หรือว่าให้คนยุ่งอันไหนคนซื้อกระสอบ <laughs> พี่น้องโอ้ยยังยังติล่ะเขาจังตกลงกับอะไรว่าสิซื้อกล่องนะ ใช่ขีด จะใส่หมวกท่านผู้ชม
ฝนมันยุ
โอ้ยใส่บ่ได้
กูก็พอมึงเสียนะ
เออ
โต่งมึงก็ยุ
โอเค แล้วก็สิโยนคือกันอย่าเผาก่อนถือก่อนแป๊บหนึงขอใส่ถุงมือก่อนใส่ถุงมือนะทุกคน <laughs> โอ้ยคนขาวจนแล้วเป็นกองแล้วที่มาใส่ถุงมือ ขางไว้เดี๋ยวนี้ เห็ดคือขาว <laughs> การพ่นเขามือแรกของเราท่านผู้ชม เขาว่าท่านแล้วบ่ทงหรอกค่ะอยากพ่นก่อน <laughs> กินข้าวใหม่ทุกคน สาวสุขสิได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่ ผู้เกี่ยวน้ำก็มีเนาะบางคนกับเขาท่านในถอก็มี เฮ็ดหน้าบ่ซ้ำกันทุกคนเลย ฝนก็สิตกแล้วเบิ่งแหน่มาตอนแรกบรรยากาศดีดี มาตอนนี้เบิ่งแหน่มีปรุงให้เบิ่งเบิ่งฝนสิตกแล้ว
อือมืดถีบอยู่
มืดมาแล้วพี่น้อง เฮาสิพ่นทันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ จะทันไหม <laughs> เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ มีแต่ท่าให้ เขาติดรถ แล้วก็ เอาเขาไป วู้กระสอบ ลอยป้ายพี่น้องมือ <laughs> หลายเติบอยู่ดอกนี่โอ้ยเห็นมาบ่หลายเบิ่งเนี่ยถือดีๆ
ในบ่สิบ
เห็นเบิ่งเบิ่งคือสิบ่หลายบัดคนมา ญี่ปุ่นเฮ็ดแล้ว
นี่นี่นี่คุบเขาละ
กัดจน อาทิตย์มาอย่าถือเด้อล่ะติล่ะ ลุยค่ะ ฝนก็สิตกแล้วโอ้ย มาตอนแรกแหลดบ่แหลด สาวพลสิโยนข่าวทุกคน ฝนสิตกห้ามละสิทันอยู่บ่ มาตอนแรกบรรยากาศดีเป็นดีมาตอนนี้ฝนลมมาเลย ว่าอีดีทุกคนฝนตกคุมือเดียวนี่ เกี่ยวเขาตามคนในสวน สาวพลโซ่สองนิ้วเลย โซ่สองนิ้ว เอาบ่หลายหรอกเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม บ่ได้ยินแล้วตอนนี้ได้ยินแต่เสียงรถ ได้สองสอบเลยทุกคนข้าวเดียวหนึง สีเดียวแล้วทุกคน ข้าวเดียว ฮะ ปลา ฮะ <laughs> สิแล้วแล้ว แป๊บเดียวเกือบพ้นห้ามเนาะทุกคน ทุกคนมาเบิ่งสาวสุขแบกเขา
ไป
เขาข้าวนี่หล่นไว้ไว้นะ
อืม
หอนทุกคน มันเอาฝนเนาะมื้อแรงนี่ตกแท้
ใส่อันกระเจียว
มื้อแรงนี่ตกแท้เด้อมื้อแรงนี่ฝน
ไม่ได้ที่ไป
เขาสิลักเขาไม่ญี่ปุ่นไปขายพี่น้องแดง
ตัวนู้นหนึ่งสามดอกเออ
โดเท่าไหร่ก่อน
สามพัน
โดสามพันกีบ โดสามพันทุกคน
สามพันปลายแล้ว
สามพันปลายเดี๋ยวบัดนี้
อืม
โอ้บัดบัดตอนเขาปีเนี่ยปีบางเขาเฮ็ดหน้าอันนี้เนาะหน้า สักกะเขาลงเอาลงเอา ตอนนี้โลสามพันปลายเลยทุกคนสามพันกีบ <laughs> สามพันบาท
เอาคิดว่าหมู่เกี่ยวหลายๆเลยคิดว่าหมู่สิได้
พูนะ ลูกชายแล้วเขาก็ออกมา
โอ้ได้ใหญ่เอ้ยเมื่อ
สี่ห้าสิบแต่ได้คิดว่า
ลูกชายแล้วเขาก็ออกมา
ซะ
มาแบกเขานี่ซอย
อืมเลยยังเขาเจ้าบ่ได้
น่าแล้วก็ดิ้วโดนเนาะ
ไป
หา
แต่
พอดีพอดีมา
แม่
ก็ที่เจ้าบ่ได้เด้
แบกเขาเขาอยากลองแบกเบิ่งนี่พอดีคอหัก <laughs> นักตึกอยู่
แบกกับแม่ใหญ่ปุ้ง
โอ้ยแบกอะไรแน่แม่เป็ดได้
มันสิเป็นหยังเนาะ
สองคนน่ะเราก็ยังแบกเลย
บ่มันก็บ่เลยอัน แต่ว่าคันมีคนแบก <laughs> อวดเก่ง บัดแบกแล้วเขายันลบ ลบน้ำเขาลบโค้มเขาเลย
เขาบ่แล้วเขาลุงคำบ่แล้วสิหลายอย่างนี้
อืม
เป็นอะไรแล้วเขาสิบ่
เขาที่เลือกกับประมาณปีใหม่แล้วพ่อพี่น้องพอกันเนาะสาวสุกสีเกียวเขาสู้อีก สีเกียวเขาสู้ทุกคน ถ้าอยากกินต้มเป็ดมาเกี่ยวเขาซอยเขาเด้อ น้ำสาวฝน เป็ดก็ไล่ลายเด้อเป็ดก็ได้ตัวหนึ่งผู้ <laughs> ตัวหนึ่งผู้ เขาสิบปลายสอบพอเท่าสิบเอ็ดสอบ <laughs> ข้าวเดียว
นี่ก็
โอ้บรรยากาศดีทุกคน
เนื้อใส่กระดูก
บ่ฮ้อนเนาะคันคันมันเงาแนวนี้เลยกะเกี่ยวเขากับบ่ฮ้อน เหี่ยวมาว่างบ่จุ
หมุดแดง
นี่นะกระดูกนี่
นี่กระลุ่มเคี้ยวนี่ ใส่เพื่องหัวกินนะ
อืม
เข้ามา
อืม บ่ได้กินได้ขนาดนั้น
บ่กินบ่
มิดงามบ่สวยพี่น้องเอาเบิ่ง
เครื่องใหม่แล้วโลด
อิหยังง่วงบ่บ่กิน
พ้นยางเอาพี่พ้น
แม่ต้องเพชรไม่อีน่ะ
สาวพ้นซึ้งนะยางเอาเบิ่งมิดเขานี่งามงาม เขาสดๆพี่น้อง เขาไหม้เขาไหม้สู้สีงามเนาะอุ้ย
เขาสดๆแต่จะเก่าจากสีมือของผู้ขายเองเนี่ย
โอ้ยหาแนวเสร็จนะ เฮ้ยหาแนวเสร็จนะเฮ้ย ลุงเสียหาแนวเสร็จ
สีมือลูกสาวนะ
เบิ่งโลดฝีมือ
โอ้แม่นแท้ๆสีมือแม่ญี่ปุ่น <coughs> มาหมัดเก่าซอยละมือหนึ่งเนาะการในกระแพงเตา <coughs> ตายละ
แบบนี้ฝนสิตก
เจ็บหนักเออ รถทักเกตเกตพรีเมียม <laughs> บ่มีของพี่น้อง รถรุ่นนี้ปังขนาด ขี่แบบว่าหับลมเต็มๆ <laughs> รถบ่มีของ ของมันเพทุกคนมางของออกเนาะแล้วแล้วบ่ทันเฮ็ดใส่ใหม่ ซิวๆมันจังมันจังแบกเข้าขึ้นสำบาย แต่ว่าใส่ข้าวไหลน้อยเดียว
ของหัวซะแม่นะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิเมือ เฮาสิเมือนะวันนี้แล้วแล้วคนเขา สาวสุกย่างเมือกับแม่ยายปุ้งสองคน มาแต่เก็บผักทุกคนสาวสุกไปถ่ายคลิปต่ออีกเนาะ คลิปต่างเลยทุกคนสาวสุกไป ถ่ายบรรยากาศฝนตกแหยะๆอยู่ทุกคน ตอนนี้ก็ยังสุ่มอยู่เนาะฝนมันตก <laughs> ไปถ่ายคลิปเก็บผักกับแม่ยายปุ้ง สาวสุกสิเก็บผักเมื่อใส่ หนึ่งเฮ็ด สาวสุกหนึ่งเฮ็ดกินแลงพี่น้องมื้อนี้ อ้ายเมื่อย <laughs> ไผอยากเบิ่งสาวสุก ไปเก็บผักเนาะแล้วก็มีบรรยากาศตอนฝนตก นิดหนึ่งสาวสุกได้ถ่ายคลิปอีกเนาะสาวสุกสิเอาคลิปลง มีสองคลิปมื้อนี้สาวสุกได้สองคลิป <laughs> มาแต่พ่นข้าวข้าวสาวสุกได้ สิบ สาวสุกได้ข้าวสิบเอ็ดสอบเนาะแล้วก็ให้ ให้ค่า ค่ารถพ่นสองสอบก็เหลือเก้าสอบเอาไว้กินเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะ อันนี้เขาเจ้าต่อไผ่ไปหน้าเอ๋ยน้อย สายไผ่เห็นบ่ ปวดแขน สายไผ่ต่อไปหน้าเอ๋ยน้อยอะทุกคน บ่บรรยากาศยามแลงๆทุกคนหลังจากหลังจากฝนตกแยะๆนิดนึงเนาะมันก็จะแบบซุ่มๆจักหน่อยบรรยากาศดีทุกคน บรรยากาศดีนะคะ ไปเก็บผักธรรมศาสตร์มาใส่หนึ่งเฮ็ดมื้อนี้ ใครอยากเบิ่งไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งทุกคนสาวสุขสินึ่งเห็ดมื้อแลง แต่ว่าคลิปนี้ เบิดเพียงส่ำนี้สาวสุขขอตัวย่างเมือก่อน พ่นข้าวก็ว่าเมื่อยแล้ว แต่ว่าข้าวมันบ่หลายทุกคน แต่มาย่างเมืออีกลดน้ำหนักพอดีเลยทุกคน สาวโพนน่ะขี่รถจักรเมือเอ้ยขี่รถไถเมือก่อนเนาะแล้วเมือก่อนสาวสุขไปเก็บผักต่อกับแม่ยายปุง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคน